คือหวานดีป่ะ
แซ่บนะน้ำน้ำมะพร้าวไหมเอา บุ้ยมีการเสียดอุ้ยตั้งแต่ดังมาหนีโทรศัพท์มาว่างอย่างเดียว
เอา ยังเงินไป
มื้อน่ะจริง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 เอ
ไอ้ มึงยาย้
ยกินสอง
แดก เล่นกับไผ่
โอ้ย
ไว้เนี่ยได้ใจหลดมึงนี่
เอาอยากเสียดบ่ท่าน
ลงไปห้องดักหากินซ้ำ
นี่เนาะ
เออ
เอ้า
เอาเอ้ยยาออก
โอ้เต้นขาม
<laughs>
มาเป็นดีๆยาออกออกมาดีๆออกมาดีๆ
เอ้า
เออ
เล่นกับไผ่ มึงเล่นกับใครวะ
เอาเลย
เอาสองเลยบ่
อืม
เอาขอกินที่เลยไหมเนี่ย
ย่างไปพุ่นกับเสียหายเออ เอาได้บาทนี่สองเอาสองเอาเอาสองเออ
แดกดิ
ได้เปรียบ เอาฮอต
โอ้ปล่อยไปเลย โอ้ปล่อยไปเลย
มึงอย่าเข้ากินไหน
เขากินแล้วแบง
โอ้เราก็มานี่ตอนนั้นมันขึ้นซื้อบื้อเนี่ย เข้าฮอตเลยเข้าหุ่น เข้าเลย
เอาสองตัวละ
เร็วจบแล้วจบแล้ว
เอาดีๆเอาดีๆเอาเอาเอาอยู่นี่
อยู่พี่
เอา
โอ้ยเจ๋งอะ
ตายมึงเข้าไป มึงจะไป
ยาขาแล้วแพ้เลยเอา แพ้ไอ้นี้
คือเรือมันคือเรือมันคือเรืออะไรแต่ว่า
ออกมาดิหมังนะออกมานะหมักกะ
แพ้
อืมหมักแต่ออกมาเลย
บอกว่านี่ล่ะ
เหมือนหมักมุม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะยางใส่วะ
นี่เลย
สองหมักนี่ดี
เนาะ
โอ้
เออ แพ้ไปแล้ว เอาไงเดือนเอาเอา
ต่อพิษละครับ
เอายังแพ้อยู่ยังแพ้อยู่
เอ้า
กิน
อ่อนนี่ลีเสียเก่ง
อ้อดีดี โอ้ยไม่เสีย
กูอ้อยกูอ้อยซื้อ
โอ้ยเสียนะ
อ้อยอ้อย
ไม่ล้วงมาปวดอ่ะ
นี่ล้างมือกับมือโป
ไม่ได้เกิด
เอา
เอาแม่นี่หว่าก็ทำกันได้
โอ้ย มึงละมาทำงาน
เอาแม่ซองเออเอารถได้เปรียบ
กินเท่าใดวะ กูละงืด
เอา
กินเอาไปสองกูกูรู้ไปบ่เป็นเลยว่ะ
เอา
เอาแม่บ้านนี่เอาแม่
เอากินบ้างวะ
มาเลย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 
เออ
เข้ากินรถนะ
เอา ไปจับ
ไม่
วางเบิ้ง
ครับ
อยากตามบ่
อยากสามตี
เออแล้วอาคนไว้
สิไปได้เลย
ลืมข้าวหักขา
เอ้า
เขากิน
กินสองมาเลยกินสองกินสอง
โอ้ ย
เข้าไปยังลืมเขานั่นบอกแล้ว
ก็กินเรื่องข้าวอ่ะ ลืมข้าวอ่ะ โอ้ยตัวกับตัวนี้นี่
ยอมยอมตาเดียว
โอ้ยพี่
ก็เราอ่อนๆนี่เนาะเก่ง
ยังวะ
ถ้าบ่โกงบ่มีชนะ
เออขนาดกวงเนี่ยเดินหมากตำกันเนาะ
ใหญ่ๆมาเบิ่งเด้อหมากซื้อบื้อ
อีหยังวะ